สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับชาวเน็ตพูดถึงเศรษฐาอาจเป็นนายกรัฐมนตรีตามคำทํานายของหมอปายย้อนคำทํานายหมอปายพรายกระซิบหลังชาวเนต็ตต่างเม้นเศรษฐาอาจจะเป็นนายกหน้าขาวนายกตามคำทำนายของหมอปายเกิดเป็นกระแสะ เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากถึงกรณีที่นางสาวแพททองทานชินวัตรหรืออุ้งอิงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมกับนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ลือกันว่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนําทีมสสและว่าที่ผู้สมัครสสอเพื่อไทยลงพื้นที่เยาวราชเพื่อพูดคุยกับกลุ่มนักธุรกิจที่มูลนิธิเทียนฟ้ารวมถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิน์ณะ วัดเล่งเนื้อย,ยี่หรือวัดมังกรพร้อมกับอวยพรวันตรุษจีนพี่น้องชาวไทยขอให้สิ่งไม่ดีออกไปขอให้ได้นายกคนใหม่ที่มีความสามารถบริหารประเทศต่อมาก็เกิดเป็นกระแสใน,นโซเชียลแสดงความคิดเห็นหวนนึกถึงคำทำนายของภิกษุณีปายหรือหมอปายไพรกระซิบขึ้นมาว่านายกรัฐมนตรีคนที่30อาจจะเป็นนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากบุคลิกภาพตรงกับคำทำนายของภิกษุณีปายทั้งหน้าขาวหน้าตึงเป็นคนที่เฟรนลี่มากๆชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮมีความสุขดีใจที่สำคัญรวยอยู่แล้วล้วนค่อนข้างจะตรงกับนายเศรษฐาทั้งสิน้นทั้งนี้จะเป็นไปตามคำทำนายหรือไม่คงต้องจับตาดูช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะมีการประกาศยุบสภาและเลือกตั้งต่อไปความคืบหน้าล่าสุด คำทํานายหมอปลายพรายกระซิบหมอปลายพรายกระซิบทักแม่นจนตกใจผ่าดวงเมืองปี2,566ภิกษุณีปลายหรือหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นเปิดดวงประเทศในปี2,566โดยเผยตอนหนึ่งว่าสิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของยักษ์จะออกมาละวาดภิกษุณีปลายกล่าวว่าจะมียักษ์มีหนวดล้อมแหลมยักษ์อาจจะไปฉีดหน้าทำโบทอก อะไรมาหน่อยยักษ์สมัยใหม่ถือปืนถืออาวุธนิดหน่อยจะออกมาอารวาสหาเรื่องออกมามันน่าจะเหงาวงเล็บออกมาแล้วจะเข้ายากปากแพงไหมมันแพงอยู่แล้ววงเล็บมันจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมไหมวันๆจริงๆนะ่ะทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงได้เรื่องของยักษ์ตนนี้เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีขึ้นหรืออาจจะกลายเป็น ยักษ์ใจดีเวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองมีความสุขมากขึ้นเห็นมีพวกเขาเข้ามารวมกลุ่มกันมากขึ้นเขาอาจจะใจดีขึ้นวงเล็บจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรไหมในบ้านเมืองของเราอีกเขาน่าจะออกมายืนมากขึ้นบนท้องถนนเพื่อป้องกันเพื่ออยากให้เกิดความสุขสงบแล้วเราจะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีเลือดตกยางออกใช่ไหมไม่มีใครเจ็บกันระนาวขอแค่ความใจเย็นที่บอกจะมีขอใหม่ๆจากประเทศใหญ่ๆคืออะไรหมอปลายตอบว่าสิ่งปลูกสร้างการลงทุนของใหญ่สร้างอยู่ตามมุมเมืองใหญ่กลางเมืองจริงใหญ่จังจริงๆนะ่ะควรจะเป็นของพวกเราทำไมถึงไปเป็นของพวกเขาวงเล็บหมายความว่า จะมีศูนย์การค้าใหญ่โตมากแต่ไม่ใช่ของคนไทยและจะมาสร้างในประเทศเราได้อย่างไรนี่แหละคือปัญหาวงเล็บประเทศอะไรย่อดได้ไหมคงย่อไม่ได้เป็นอาหารเผ็ดๆที่เราชอบกินมีทั้งปิ้งทั้งย่างมีทั้งหม้อจิ้มจุ่มหรือเปล่าหรือว่ามาล่าพริกป่นพิจารณากันเองจับตาอีกเจ็ดเดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริงย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึงสคนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่คร่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนจากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้ายสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธท,ที่สสวรรคตด้วยพระชนมายุ9 6พรรษาโดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ70ปีในพระราชบัญลัก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคน จับตามองก็คืออีกเจ็ดเดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน2566นั้นจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ร่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีกสองคนที่จะจากไปนั้นจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับความคืบหน้า หเรื่องภาวารับปี2,566จากคำทำนายหมอปลาย 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอารวาสเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธวงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหมจะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือน1ถึงเดือน3 2. ยานพาหนะสี่ล้อจะเกิดจากการห่วงนอนความคึกขนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน1ถึงเดือน3ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน6ถึงเดือน7โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่จะเป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่จะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟจะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายกับเวทีมีคนล้อนออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง5ในช่วงปี66 67, ถึงปี67เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับสินแสเข่งทำนายดวงโทนี่กลับบ้านได้แต่ต้องติดคุกเพราออสราบันหัวราสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงทักษิณชินวัตรอายุพ้นเคราะห์มีนาคม2565แต่ตกยามขัดแยง้งเป็นศัตรูและเบียดเบียน ให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหากกลับบ้านต้องติดคุกเมือ่อ5มกราคม2565นายชมทัทศร์ฤรไทยพงองหรือสินสายแข่งผู้อำนวยการสถาบันหราศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทยได้ผ่าดวงปี2565ของคุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยิมสที่ร่วมพูดคุยในแคร์ท็์กเอแคร์ครับเฮาส์ เมื่อ4มก,กราคม2565ตอนถอดบทเรียนซึนามิเพื่อกู้วิกฤตโควิดประเทศจะรอดผู้นำต้องฉลาดจริงไหมตอนหนึ่งว่าผมขออวยพรให้คนไทยได้ผมกลับบ้านเอาไปใช้งานสิ่งที่ต้องการคือ1อยากไปเลี้ยงหลาน2ใครเป็นรัฐบาลก็ช่างถ้าอยากให้ผมช่วยคิดแก้ไขพร้อมเสมอไม่คิดเงิน 3. จะรับจ้างบรรยาย ใครเชิญไปไหนก็ไปขอแค่โอเลี้ยงแก้วหนึ่งพอและ4ผมจะไปชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยมาลงขันส่งเสริมสตาร์ทอัพรุ่นใหม่นายชมทัศน์กล่าวว่าคุณทักษิณอายุพ้นเคราะห์เดือนมีนาคม2565แต่ยกยามขัดแย้งเป็นศัตรูและเปรียดเปียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะดาวเสาเข้ากลุ่มต้องแก้ที่พฤติกรรมของตนและ อดอาฆาตพยาบาทลงหวังแก้ดวงมารึกตยูทับดวงโลกแต่หากไม่ลดละความอาฆาตพยาบาทก็ยากจะกลับบ้านได้และโงเ่เฮงที่บ่งบอกถึงคำพูดที่ไร้สัจจะที่เชื่อไม่ได้เห็นแก่ตัวและเลือดเย็นทั้งที่กำลังทาตความสุขล้นหลามด้วยเงินทองมั่งคั่ง แต่ยามเกิดในดวงชะตาที่เหมือนถูกจองจำด้วยการกระทาของตนเองก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวายศาสตร์ซัดไม่ปรองดองทำลายแตกแยกให้พลัดพรากและตายจากกลับมาได้ก็ต้องติดคุกหรืออาจตายจากที่ควรหลีกเลี่ยงและระมัดระวังทั้งที่ดวงชะตาคุณทักษิณมีความคิดที่กว้างไกลวิสัยทัศน์ด,ดีแต่ใช้ไม่ถูกทางด้วยอารมณ์ที่อ่อนไหวชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่แฝงด้วยความคิดของตนเองเป็นใหญ่ดื้อรั้นและเห็นแก่ตัวอีกทั้งบริวารที่เต็มไปด้วยการอิจฉาริษยาไม่หวังดีให้ร้ายป้ายสีสร้างความสับสนขัดแย้งเป็นศัตรูหากไม่แก้ไขที่พฤติกรรมของตนเองก่อนอย่าหวังไปคิดแก้ไขบ้านเมืองเพราะเอาชีวิตตนเองไม่รอดถึงจะรวยร้นฟ้าแต่ชะตาก็เหมือนถูกมัดด้วยตราสังนายชมทัศน์กล่าว